สนับสนุนโดย ชาลำไย ลดอาการปวดข้อปวดเข่า และชาลิ้นจี่ ลดไขมันในเส้นเลือด สนใจโทร 0863779859 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาส์มันคันปากเต๋าทีภูครับ
เมามันคันปาก จอยศจีค่ะ
15 นาฬิกาตรง PSI 61 คุณผู้ชมไฮไลท์ช่วงแรกมีอะไรบ้าง
โฟกัสจิรกูลค่ะ ถูกคน direct มาด่าบอกว่าเป็นสัตว์นะคะ มาดูวิธีการตอบกลับของเธอบอกเลยว่าทั้งกวนแล้วก็น่ารักมากค่ะ
นะฮะนางงามจักรวาลนะ 1988 พี่ปุ๋ยพรทิพย์เตือนสติคนไทยให้ฉุดคิดเรื่องวัฒนธรรมอันน่าภูมิใจนะฮะ
ค่ะ
พูดไปไม่ทันไรนะคะทัวร์ลงพี่ปุ๋ยแหลกเลยฮะ
ส่วนคนนี้ค่ะ คุณแม่สุดสตรองนะ คุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์ค่ะ โพสต์เจ็บแต่จบ หลังจากที่น้ำฝนนะคะ ออกมาเผยความสัมพันธ์กับคุณสอนรามค่ะ
นะฮะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่แต่ว่าจริงๆรักษาเขาเรียกว่าดูแลในเรื่องของกระดูกและก็เอ็นได้จริงๆนั่นก็คือนี่เลยนะชาลำไยตราสวนในเวียงคุณผู้ชมนะฮะเปลี่ยนไปด้วยประสิทธิภาพและมีผลการวิจัยว่าเม็ดและก็เปลือกลำไยเนี่ยนะฮะมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าโพลีฟีนอลนะฮะจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อที่อักเสบเนี่ยนะผ่อนคลายแล้วก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยเช่นเดียวกันไม่มีคาเฟอีนไม่มีน้ำตาลดื่มได้เป็นประจำทุกวันเหมาะสำหรับคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายที่นั่งนานๆแล้วก็เมื่อยหรือนักกีฬาที่มีกล้ามเนื้ออักเสบบ่อยๆนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
นึกถึงตราชาลำไยตราสวนในเวียงครับ
วันนี้มาพร้อมกับโปรสุดคุ้มเลยนะคะ ปกติ 1 กล่องราคาเต็มอยู่ที่ 550 บาท แต่วันนี้พิเศษค่ะ 390 บาทเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีโปรสำหรับชุดขนาดทดลองมาฝากให้อีกด้วยนะคะ ถ้าคุณรับเป็นแบบ 2 กล่องราคา 750 บาท แบบ 3 กล่องราคา 1,000 บาท และแบบ 5 กล่องราคา 1,500 บาท สนใจโทรค่ะ 0863779859 ย้ำนะคะ 0863779859 ค่ะ
คุณผู้ชมนะฮะมากันที่ข่าวบันเทิงในช่วงเบรกแรกของเรากันเลยดีกว่านะไมค์พิรัชต์นะอุ้มแม็กซ์เวลล์นะเดินเที่ยวตัวติดกันไม่ห่างเลยจนแทบนะครับบอกว่าจนอะไรเขาบอกทดแทนในช่วงเวลาที่แห่งความคิดถึงค่ะ
ค่ะ เป็นภาพที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นหัวใจมากๆเลยกับภาพนี้นะคะ ล่าสุดเนี่ยด้านของคุณพ่อนะคะ คุณไมค์พิรัชต์ก็มาเจอกับลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์แล้วเรียบร้อยหลังจากที่ทั้งทนายเจมส์แล้วก็พี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยก็เป็นกาวใจให้ทั้งสองคน เขาสามารถไกล่เกลี่ยในเรื่องของคดีแล้วก็กลับมาพูดคุยกันได้นะคะ คุณซาร่าเนี่ยก็ยอมให้คุณไมค์พาน้องแม็กซ์เวลล์ไปนอนด้วย อย่างภาพนี้เลยเป็นภาพตอนที่คุณไมค์นะคะพาน้องแม็กซ์เวลล์เนี่ยไปเที่ยวห้างแล้วก็อุ้มตลอดเลยนะคะ มุ้งมิ้งสไตล์พ่อลูกตัวติดกันแบบไม่ห่างถือว่าเป็นการทดแทนช่วงเวลาที่อยู่ห่างกันนะคะ พอแฟนๆเห็นภาพนี้แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ชื่นชอบอมยิ้มไปตามๆกันเลยค่ะ
นะฮะคุณพ่อยังหนุ่มนะฮะก็ เขารักลูกนะฮะเขาเป็นเด็กที่รักลูกนะฮะไม่น่าเชื่อนะว่าไมค์พิรัชต์เนี่ยจะรักลูกได้มากขนาดนี้เพราะว่า
ใช่ค่ะ อืม
ปกติส่วนใหญ่ผู้ชายบางคนก็จะไม่ดูแลบางคนเขาก็ทิ้งนะฮะแต่ว่าไมค์พิรัชต์ได้ดูแลส่งเสียให้ตลอดเลยนะฮะ
ทิ้งเนาะ ดูเป็นผู้ใหญ่มาก
แล้วก็รักลูกนะฮะเป็นสิ่งที่ดีค่ะทำไว้เถอะค่ะนะฮะในอดีตที่ผ่านมา5ปี6ปีที่ผ่านมาคนอาจจะเข้าใจผิดมาโดยตลอดนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
จากการสื่อสารของแต่ละฝ่ายแต่วันนี้คนก็ได้เห็นแล้วว่าไมค์พิรัชต์เป็นผู้ชายและเป็นพ่อที่รักลูกจริงๆนะฮะ
ค่ะ
อ้ำนัทคุณผู้ชมอยากจะมีลูกแต่ก็ไม่มีสักทีนะฮะเขาบอกว่านี่เลยถอดใจเรื่องลูกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่เลยเขาบอกว่าอะไรนะฉุนอะไรจุกเหรอ
อื ม เขาบอกว่าแฉกางเกงในขาบานในสามแซ่บอันนี้ก็ไม่เข้าใจว่าอะไรเหมือนกัน
กางเกงในขาบานคือใช้มานานมากจนมันบานหมดแล้วเขาเรีย
เอาจนมันบานหมดแล้วเหรอแม่
กกางเกงในขาบาน
เอาเหรอหนูก็เอ๊ะทรงอะไร
ถ้าหนูอยากเห็นกางเกงในขาบานหนูขอดูของเยมัสคาร่า
ถ้ามันบานมากเลยเหรอแม่
4-5 ปีไม่เคยเปลี่ยนเลยอ่ะ
อุ๊ยยานแล้วนะ
ก็ หนังอะไรเงี้ยมันก็ไปหมดแล้ว
โอ้ยตายน่ากลัวจริงๆแต่ว่าสำหรับฮะ
แล้วใช้ไม่ได้ใช้ของผู้ชายด้วยนะ
เขาใช้ของใครอ่ะ
ใช้ของผู้หญิง
เฮ้ย
วิตาเลีย
ทำไมอะแม่
เอาก็เป็นกระเทยนะก็ต้องใช้วิตาเล
อ๋อคือมันีจะแบบออกแบบแบบเก๋ๆอย่างเงี้ยเหรอ
ย 200แล้วก็แบบว่าเป็นจีสติงเส้นเดียวแต่เก็บไม่อยู่ลูกตกเปนะคะ
อุ้ยตายแล้วไม่ได้นะมาสคาร่าเปลี่ยนด่วนนะแต่ว่าสำหรับคุณอ้ำเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็อยากเป็นคุณพ่อใจจะขาดอยู่แล้วนะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยต้องยอมถอยไปก่อนนะคะเพราะว่าสำหรับคู่นี้เนี่ยเขาไปออกรายการสามแซ่บเขาก็ออกมาเผยถึงชีวิตคู่นะสำหรับคุณอ้ำอธิชาติก็ถือว่าเป็นพระเอกบ้าพลังนะทั้งฟันดาบชกมวยเนี่ยก็มาโชว์ skill ในรายการแบบสุดฤทธิ์จนทำให้คุณแอฟทักษอรพิธีกรใหม่นะถึงกับคิดว่านึกว่าดูจำเลยรักปี 2020 เห็นฟิตๆแบบนี้แต่ว่าเรื่อง
โอ้
baby เนี่ยถอยแล้วจริงๆเพราะว่าเขาก็เล่าให้ฟังว่าวันที่ทั้งสองคนเนี่ยเขาต้องไปฟังผลพอรู้ว่าไม่ติดแล้วคุณนัทเนี่ยก็ร้องไห้หนักมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นความหวังสุดท้ายเป็นตัวอ่อนตัวสุดท้ายแล้วแต่ว่าทีนี้เนี่ยพอมันมีเหตุการณ์แบบนี้เข้ามาทั้งคุณอ้ำแล้วก็คุณนัทเองเขาก็เริ่มจะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะเขาก็เลยรู้สึกว่าการที่เราเนี่ยปล่อยวางนะมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นบางครั้งบางทีเนี่ยความอยากมันก็ทำให้เราเป็นทุกข์
นะฮะเพราะว่าพี่นัทนี่ก็อายุเยอะแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
หลักสี่กว่าแล้วมั้งกว่าแล้ว
ก็ค่อนข้างจะยากอะนะแม่เนาะอืม
เยอะยากแล้วฮะนะฮะแล้วก็ คือผู้หญิงเนี่ยถ้าอายุเยอะไม่เกี่ยวคือผู้หญิงถ้าอายุเยอะแล้วเนี่ยเกิน4ไปแล้วเนี่ยมันยาก
และยิ่งแบบไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะแม่เนาะแบบเป็นคนในวงการอย่างเงี้ย
มันยาก แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะอุ้มบุญกันนะฮะ
อืม
แล้วก็ผู้ชายเนี่ยมีไปได้ตลอดชีวิต
อ๋อผู้ชายนี่คือไม่มีปัญหาเลย
60 70ก็มีลูกได้หมด
โอ้โห
เพราะเขาถือว่าน้ำเชื้อถ้าน้ำเชื้อยังแข็งแรงอยู่
ค่ะค่ะ
นะฮะก็มีได้บางคน90 80ยังมีลูกอ่อนอยู่เลย
อ๋อจริงเหรอ
ก็ได้เมียอายุประมาณ 19 พี่เต๋อเคยเห็นนะ
ก็คือจะติดไวมาก จริงเหรอ
ผู้ชายประมาณ80คือนั่งวีลแชร์แล้วอะ
แต่ว่าก็สามารถมี
ได้เมียอายุ19
เฮ้ยแล้วก็มีเลย โห เออยอมใจผู้ชายนี่มีได้ตลอดจริง
แต่ผู้หญิงเขามันพอ35ปั๊บเนี่ยเขาก็ไม่แนะนำให้มีกันแล้วอะแต่มันก็ยังมีมาบ้างอะนะคะไม่ใช่ไม่มีเลยมันก็มีว่าแต่พอ 40แล้วเนี่ยมันไม่ได้แล้วไง
แปลกเนาะคนที่อืมค่ะ แต่มันน้อย คนที่เขาพร้อมมันมียากเนาะแม่เนาะสงสัยมากเลย
เด็กเดี๋ยวนี้เขาบอกเขาว่ากันว่านะคะเขาบอกเด็กมันมีกรรม
ค่ะ ยังไงอะ
เด็กไม่มาเกิดกับลูกคนรวย
คนที่พร้อมอะเนาะ
คนที่พร้อมที่จะเลี้ยงได้4 5 6 7คนเด็กไม่มาเกิด
แต่ไปเกิดกับ
คนที่หาเช้ากินค่ำชีวิตลำบากค่าแรง300กว่าบาท
บางทีเขาไม่ได้ตั้งใจจะมีใช่ไหมแม่
เขา คือเขาไม่เครียด
อ๋อ
แล้วก็ร่างกายเขาสมบูรณ์พร้อม
เขาเหมือนออกกำลังกายทุกวันใช่ไหมทำงานหนักอ๋อ
เขาทำงานหนักเอาพูดง่ายๆก่อสร้างอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ทำงานหนักอย่างเงี้ย
แข็งแรง
แข็งแรงอย่างเงี้ยแล้วก็เขาทำงานหนักแล้วก็มันทำให้สุขภาพเขามันก็แข็งแรงด้วยอ่ะเวลาเขามีอะไรกับภรรยาเขาเนี่ยมันก็จะทำให้เขาติดลูกง่าย
อืม อ๋อเออมันต่างกัน <laughs> คุณแม่ชอบ
ซึ่งกระเทยชอบมาก มาสคาร่าชอบมาก
อ๋อแสดงว่าถึงว่า
มาสคาร่าชอบไปทำใช้งานก่อสร้าง
นี่ไงว่าละทำไมถึงชอบไปดูบ่อย
ไปทำอะไร ได้ใช่ไหม ได้ใช่ไหม
ๆแรงมาก
เห็นไหมล่ะเป็นไงบ้างแซ่บไหมล่ะ เห็นไหมพยักหน้าเห็นไหมล่ะ
ล่าสุดเมื่อเช้าทิ้งหลักฐานไว้ในห้องน้ำนะ
อะไรคะขี้เหรอคะ
<laughs> ไม่รู้ค่ะแม่ <laughs> เขาบอกเขาทิ้งหลักฐาน
คือ ถ้าเกิดเราคุยกันแบบเอาแบบวิชาการเนี่ยคนพวกนี้หนึ่งเขาไม่ค่อยได้เครียดอะไรเยอะแยะมากมายแล้วเขาใช้ชีวิตแบบว่ามีความสุข
อ่า ปกติเลย
แล้วก็เขาไม่มีความสภาวะความเครียดมากเท่ากับคนรวยเขาบอกคนรวยเอ้าทำไมคนรวยเครียดเครียดสิคะมีเงินเยอะ
อืม จริงแม่ไม่รู้จะไปใช้ที่ไหนเออ
แล้วจะหาเงินจากไหน จะหาเงินได้ยังไงอีกคนรวยมันเครียดนะฮะเด็กไม่มาเกิดเด็กมาเกิดก็เป็นเด็กที่อ่อนแอแล้วก็หลุดไป
อืม ค่ะ อืม
แต่ว่าคนผู้หญิงที่จะมีลูกเนี่ยบางทีก็สุขภาพก็สำคัญ
ใช่ใช่
ผู้หญิงบางคนผอมมากเกินไปเด็กก็ไม่มาเกิดนะฮะผู้หญิงที่ส่วนใหญ่เด็กมาเกิดส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงที่ต้องสมบูรณ์
ค่ะ อืม
อวบ
อวบอวบ
อวบคนจีนสังเกตไหมเขาจะบอกว่าชอบผู้หญิงอวบอวบสะโพกใหญ่ๆเพราะเขาบอกว่าพวกนี้ติดลูกง่าย
อ่าใช่ อ่าอ่า เป็นแม่พันธุ์ที่ดี
ถูกต้องเหมือนมาซาร่าอย่างเงี้ยคนจีนไม่เอา
อืม เขาเป็นแม่พันธุ์เหรอ อ้าวนึกว่าเอา
เพราะว่าคนจีนเขามนุษย์กับมนุษย์ไงมาซาร่าไม่ใช่มนุษย์
อ้าวแล้วเขาเป็นอะไรอ่ะแม่
สุนัขมั้ง
แรงมาก <laughs> น้ำตาไหลแล้วนะ <laughs> น้ำตาไหลแล้ว
น้ำตาไหลทำไมเราพูดเรื่องจริงไปเปิดก้นมันสิก้นมันแตกไปหมดแล้วอะ ก้นแตกถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยเขานึกว่ามีลูกมาแล้วประมาณ5 คลอก ก้นแตกมาก
อ่าสมมติอีต้องเข้าแล้ว
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เหรอแม่
คือถ้าเกิดภาวะเนื้อแตกนี่เล่าให้ฟังนะฮะเนื้อแตกต้องตัดเนื้อตรงนั้นทิ้งอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ อ๋อคือตัดทิ้งมาถึงจะเป็นเนื้อใหม่ที่ขึ้นมา
มันต้องเป็นเนื้อใหม่
โห
มันต้องตัดทิ้งค่ะมันเนื้อแตกก็คือเนื้อที่พังแล้วค่ะที่บอกว่าขัดแล้วหายเลเซอร์แล้วหายพี่บอกเลยว่าเสียเงินเปล่าๆค่ะตัดเลยค่ะกลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะดังโลกเป็นสีชมพูนะฮะเพราะเมื่อกี้เรานอกเรื่องไปนิดนึงนะเรื่องคุยเรื่องกระเทยตูดแตกนะคะ
อื ม ค่ะ
ดังโลกเป็นสีชมพูนะคะบาสกับดุลใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ส่ง moment love แฟนแฟนอะไรเนี่ยฟินอะไรฟินไกลถึง3โลก
ฟินไกล ก็เป็นคู่จิ้นคู่วายอีกคู่หนึ่งนะคะจากซีรีส์
อ๋อเหรอฮะ
Gen Y The Series วัยรุ่นวุ่นวายรักค่ะ
เดี๋ยวนี้เด็กพวกนี้หน้าตาน่ารักเนาะ
หน้าตาน่ารักหน้าตาดีมากเลยนะคะซึ่ง
หน้าตาน่าจะเป็นทำสามีอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ยตายละ
<laughs> ดูสิคนกินนมไอ้คนกินอะไรกินนมหรือกิน อุ้ยหล่อจังเลย
เหมือนจะเป็นเยลลี่คอลลาเจนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ
อ๋อ
อันนี้คือซีรีส์เขายังไม่ได้ on air นะแม่ แต่ว่าแฟนๆก็ยังกรี๊ดหนักกันขนาดนี้เลย
ฮะ
อันนี้เป็นคู่จิ้นนะคะ บาสสุรเดช
ดูสินึกว่าคนนั้นน่ะที่คิ้วเข้มๆอ่ะ
โอ้โห อันนี้คือสไปค์แม่เลยใช่ไหม
คือไม่ได้หมด
แม่ได้หมดจะซ้ายหรือขวา
<laughs> ไมคาร่าชอบคนไหน อ๋อเขาคนตัวเล็ก
อ๋อ คนซ้ายก็คนเดียวกับแม่สิ
โอ้ไม่ได้หรอกไมคาร่าว่าหนูไม่สวย
แรงมากนะ อันนี้เป็นคู่จิ้น
<laughs>
บาสสุรเดชกับดุลร่มจำปานะคะ อันนี้เป็นหนุ่มน่ารักสองความต่างที่เขาเนี่ยถูกจับคู่ให้มาจิ้นกัน ช่วงนี้สองคนนี้เขาก็จะมี moment love ๆออกมาให้เราเห็นกันบ่อยๆนะคะ ถือว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนที่ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะมีการ on air แล้วล่าสุดเนี่ยเหล่าแฟนคลับของทั้งคู่นะคะเขาก็พากันปั่นแฮชแท็กเป็นแฟนกันยังนะคะจนกระโดดขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ไปแล้วเรียบร้อย คือจิ้นมากจนแฟนคลับเนี่ยอยากที่จะจิ้นให้เป็นคู่จริงเลยค่ะ
ให้เป็นแฟนกันแต่จริงๆแล้วพวกนี้ส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้ชายแท้นะ
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่เกย์
อ๋อ
น้องๆพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายแท้เพราะว่าเขาจะคัดเอาเฉพาะผู้ชายแท้
เหรอคะ
เก้งอีเก้งอีกวางหลุด
น้อยใช่ไหมแม่
น้อยหลุดหมด
อ
อีเก้งอีกืวางหลุดหมดเขาไม่ให้เข้านี่เขาอยู่อันนี้นาดาวใช่ไหม
ม ค่ะ อ๋อ อันนี้เหรอคะ อันนี้ไม่ใช่แม่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
แต่มันจะมีค่ายพวกนี้แหละเขาจะตัวคัดอยู่แล้วแม่เก้ง
น่าแต่ว่าน่าจะเป็นของทางแกรมมี่เนี่ยแหละเนาะ
นั่นแหละเก้งกวางหลุดหมดแม่บอกเลยเขาเอาแต่ผู้ชายแท้พวกไอ้สายวายอ่ะ
ค่ะ อืมอืมค่ะ
อย่าไปผู้หญิงเขาก็ขายกลุ่มเฉพาะกลุ่มสาววายไง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่น้องๆพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายแท้
อืมอืม
ไม่ค่อยมีอีเก้งอีกวางหลุดเข้าป่านะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมนะเห็นแล้วก็ฟินกันเลยนะฮะก็หน้าตาหล่อเด็กเดี๋ยวนี้หน้าตาน่ารักเนาะ
ใช่ค่ะ
พอหันไปดูข้างในห้องเห็นมาสคาร่าแล้วก็หดหู่ใจ
อ้าวทำไมอะแม่
เจเนอเรชันเดียวกันเนี่ยทำไมไปแล้ว
เขาก็อยากจะมีคู่จิ้นเหมือนกันนะแม่
ไม่มีหรอกค่ะต้องจ่ายอย่างเดียวนะคะ
อุ้ยแรงมาก
แต่คุณผู้ชมนะสุขภาพดีก็ต้องจ่ายเหมือนกันนะฮะแต่ก็ต้องซื้อสุขภาพที่ดีกลับมาด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือชาลำไยตราสวนในเวียงคุณผู้ชมนะฮะไม่มีคาเฟอีนไม่มีน้ำตาลดื่มได้เป็นประจำทุกวันเพราะว่าในเม็ดลำไยตัวนี้นะฮะแล้วก็เปลือกเนี่ยมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าโพลีฟีนอลนะฮะ
ค่ะ
จะช่วยในเรื่องของการลดอาการอักเสบนะฮะและเหมาะสำหรับนักกีฬาและก็คุณลุงคุณป้าที่มีอาการปวดเมื่อยร่างกายดื่มได้อย่างเป็นประจำทุกวันเลยกับน้ำร้อนนะฮะผสมน้ำร้อน ซองหนึ่งเนี่ยดื่มได้3 ครั้งต่อวันเลยทีเดียวนะฮะ
โอ้ ค่ะ
วันนี้มาแล้วพร้อมโปรพิเศษครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ราคาพิเศษเลยลดจาก 550 บาทเหลือเพียง 390 บาทเท่านั้น และนอกจากนี้ยังมีโปรสำหรับชุดขนาดทดลองมาฝากให้อีกด้วยนะคะ ถ้าคุณรับเป็นแบบ 2 กล่องราคา 750 บาท แบบ 3 กล่องราคา 1,000 บาท และแบบ 5 กล่องราคา 1,500 บาท สนใจโทรค่ะ 0863747500 3779859 ย้ำนะคะ 0863779859 ค่ะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมนะฮะน้องโฟกัสนะฮะเขาบอกว่าถูกคนไป direct ข้อความด่านะฮะ
อ่า
ว่าเป็นส่งเป็นสัตว์นะฮะจะเป็นสัตว์ตัวไหนต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ